สวัสดีครับเฮียเหมาเก๋าเกมครับ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันนี้เอาใจคอบอลอังกฤษนะครับคัดมาให้ หก คู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับสำหรับคู่แรกไปเริ่มต้นกันที่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแมนยูชนะรวดมา สาม เกมติดเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเกมนี้คาดว่ากุนซือชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกเนี่ยนะครับน่าจะยึดตัวผู้เล่นชุดเดิมหลังจากที่เบียดเอาชนะฟูลแลมมาได้ในเกมล่าสุดครับสี่ประสานเกมแดนรุกอย่างเอมโบโม มาติอุสคุนยาบรูโน่เฟอร์นันเดสรวมถึงอามัดเดียโลครับในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เกมล่าสุดยันเสมอซิตี้มาได้ สอง ประตูต่อ สอง นะครับแต่รูปเกมก็ยังดูไม่มีอะไรหวือหวาครับประกอบกับเกมนี้มีตัวเจ็บอีกเพียบครับน่าจะลำบากในการ rotate ตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรครับพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ยังไม่ได้สูงมากครับเชื่อว่าโมเมนตัมเกมน่าจะเทไปอยู่ทางแมนยูมากกว่าเกมนี้กับเกมในรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับงานนี้มีโอกาสลุ้นกินครึ่งได้เป็นอย่างน้อยสำหรับผีแดงแมนยูครับคู่ต่อไปอาร์เซนอลเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับในช่วงเวลาสี่ทุ่มบ้านเราครับอาร์เซนอลเพิ่งเอาชนะเชลซีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการคาราบาวครับนะฮะเข้าไปรอชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนก่อนหน้านั้นพวกเขาก็สามารถบุกไปยำลีดส์เละเทะคาบ้านมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับเก็บคลีนชีตมาได้รวดทั้งสองเกมนะฮะเกมนี้คาดว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลน่าจะมีโอกาสเรียกใช้งานโอเดการ์ดนะครับและก็คาราฟิโอรีครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บลงสนามนะครับในขณะที่ซันเดอร์แลนด์ครับเรียกฟอร์มเก่งคืนมาได้ในเกมล่าสุดพวกเขาปิดจ็อบใส่เบอร์ลี่มาสามประตูต่อศูนย์แต่เกมนี้จะขาดตัวเก่งอย่างตาโอเร่นะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บแบบต่อเนื่องครับเช็คดูจากพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับดูแล้วเกมนี้อาจจะสูงเกินไปกับเกมที่ได้พักน้อยกว่านะครับและคาดว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเล่นเพื่อหวังผลคะแนนมากกว่าสกอร์แหละครับส่วนตัวขออยู่สู้ที่ซันเดอร์แลนด์และใส่สกอร์สูงไปดีกว่าที่กำแพง สองจุดเจ็ดห้า เชื่อว่าน่าจะกินเต็ม สอง ระบบครับคู่ต่อไปบอร์นมัธครับเจอกับแอสตันวิลล่าลงฟาดแข่งกันในเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับวิลล่าเกมล่าสุดฟอร์มแป๊กไปแบบดื้อๆครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งที่รูปเกมการครองบอลดีกว่าเหลือๆนะครับแถมผู้เล่นมากกว่าในขณะที่บอร์นมัธครับเกมนี้มาพร้อมกับสถิติไร้พ่ายห้านัดติดนะครับแถมสองเกมหลังชนะรวดหวดไปห้าประตูครับเช็คดูจากพาราเกมนี้กันดีกว่านะครับเปิดมาให้ทั้งคู่เสมอกันครับส่วนตัวยังคงมองว่าวิลล่าน่าจะเรียกฟอร์มเก่งคืนได้กับเกมนี้นะครับเกมที่ต้องรักษาพื้นที่ของตัวเองครับทำคะแนนให้คงอยู่อันดับสามต่อไปในตารางครับยังอยู่กันที่คู่สี่ทุ่มบ้านเรานะครับวูฟแฮมตันเจอกับเชลซีครับเชลซีเกมนี้หวังสามแต้มเท่านั้นเพื่อไล่กดดันแมนยูนะครับที่มีคะแนนนำอยู่หนึ่งแต้มรั้งอันดับสี่ครับถ้าเกิดเกมนี้ชนะพวกเขามีโอกาสลุ้นขึ้นเป็น top four ทันทีนะครับประกอบกับตอนนี้พลาดโอกาสในการลุ้นถ้วยคาราบาวไปแล้วเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะจัดเต็มแน่นอนครับในขณะที่เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันครับอยู่ในอาการโคม่าพวกเขาไร้สกอร์มาสามเกมติดนะครับรั้งอันดับบ๊วยในตารางต่อไปมีโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงสำหรับฤดูกาลนี้ครับพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งสิงห์บลูเชลซีที่หนึ่งลูกเกมนี้ชื่อว่ายังฝากผีฝากไข้ได้นะครับกับเหล่าบรรดาเกมรุกที่ค่อนข้างเฉียบคมทั้งเปโดเนโต้นะครับโคพาเมอร์รวมถึงเจ้าเปโดรครับคู่นี้ขออยู่จัดหนักจัดเต็มที่สิงห์บลูเชลซีครับ คู่ต่อไปลงเตะในเวลาเดียวกันนะครับสี่ทุ่มบ้านเราฮะฟูลแลมอันดับที่ เก้า เจอกับเอเวอร์ตันอันดับที่ สิบ นะครับเกมนี้เป็นศึกชิง สาม แต้มของทั้ง สอง ทีมครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ สามสิบสี่ แต้ม ใครชนะอันดับจะขยับทันทีครับ แต่เกมนี้ทางด้านเอเวอร์ตันเนี่ยจะขาดตัวสร้างสรรค์เกมอย่างแจ็คกีริชนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ ในขณะที่ฟูลแลมครับเกมล่าสุดพลาดท่าแพ้แมนยูมาแบบน่าเสียดายนะครับแพ้มาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแถมถ้าเกิดเช็คดูจากสถิติเกมในบ้านนะครับสี่นัดหลังสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันในบ้านเนี่ยทางด้านฟูลแลมยังไม่เคยเอาชนะได้เลยครับแพ้สองเสมอสองครับงานนี้เช็คดูจากพาราเปิดมาอยู่ทางฝั่งฟูลแลมซะด้วยที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับส่วนตัวเกมนี้ขออยู่ลุ้นสู้ที่เอเวอร์ตันครับไม่ฝืนสถิติดีกว่าคาดว่าเกมนี้เอเวอร์ตันน่าจะบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยแหละครับคู่ต่อไปครับนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด อยู่ในตารางนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ เจ็ด ครับคู่นี้ลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับนิวคาสเซิลเกมนี้ยังคงเจอกับปัญหาการบาดเจ็บของทั้งโจลินตันและก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับแต่งานนี้พวกเราอาจจะได้เห็นบรูโน่กิมาไรส์ครับกัปตันทีมกลับมาลงสนามได้นะฮะซึ่งตอนนี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะกลับมาเน้นผลงานเกมในลีกเต็มร้อยครับหลังจากที่ตกรอบในรายการคาราบาวไปนะครับแพ้ซิตี้ไปสามประตูต่อหนึ่งครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดฮะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นแพ้รวดมาสองเกมติดแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆเกมนี้เนี่ยพาราเปิดมาอยู่ทางฝั่งนิวคาสเซิลค่อนข้างน่าเชียร์เลยนะครับไม่ได้สูงมากอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นกินครึ่งได้เป็นอย่างน้อยกับเกมในรังเหย้าของทีมสาลิกาดงอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้ครับครบถ้วนหกคู่นะครับจัดกันให้จุกๆกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะฮะส่วนใครวันนี้อยากได้ตัวเน้นตัวคัดนะครับเดี๋ยวพาไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับรับรองว่าแจ่มแน่นอนนะฮะสวยจริงๆดูน้ำมาแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีคลับรวมกูรูกันด้วยในเครือของเฮียเหมานะฮะติดตามให้ดีครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับหรือว่ากด follow ช่องนี้ไว้ก็ตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเฮียเหมานะครับช่องทางเข้าทิ้งไว้ให้ที่ description ใต้โปรไฟล์ครับ